ตองมีหอศิลปินขับรถมึงว่ะ
ศิลปินขับรถยามาลองเบิง
พี่ตองงงวะเอาเอา
เบรกอันไหนวะ เบรกอันไง
เออ
คิดหลายข้อยย้านเจ้ามีผู้บ่าว
เออเออ
โอ้ย
เออ โอเค ได้ค่ะ ไปเลย กูผู้โซนเสียงชีวิตติดอีตอง
เดี๋ยวสูสูมันจีมันจีแบบว่าไรเด้
ล่าสุด เออเมียคือเก่าอะล่ะมันก็ต้องแบบทำให้เป็น step
นะ
อ่ะ
กลับบ้านไง
เออ
เนี่ย อีตองมันขับว่านิ่มเด้ฉันขับนิ่มกว่า
ครับอยู่ไสหม้องนี้
เอาอยู่ในหมู่บ้านนี่ไหม
เอาไปทาง
เอา ไม่มั่นใจ
ผู้เบาไว้ขับไปถนนไง
ไม่มั่นใจแล้วค่ะ แต่ข่อยนางอยู่น้ำเล่าข่อยยังมั่นใจแล้ว
เจ้า ตีโค้งฉันตีโค้งได้บ่
เจ้าต้อง ได้ แต่เอาให้เผื่อหน้าเยอะกว่าข้างหลังนิดนึงใช่แล้ว
เหรอ
ให้แบบหน้ามายาวๆเลย เพราะว่าหน้ามันสั้นค่ะ ไปไหนคะงง
หน้ายาวๆอะไรหน้าสั้นอะไรวะ
หน้าสั้นไง แต่หมายถึงว่าให้โผล่หน้ามาเยอะๆก่อนแล้วค่อยหมุนก็ได้
อ๋อเพราะว่ามันต้องตีโค้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ป๊าดขั้นเจ้าว่าเจ้าได้คลิปได้นี่
เออ งงมากจะพาแวะไหนได้หรือเปล่า ที่จะซื้อของ
ออกถนนใหญ่เด้อ
ได้
มีคนเป็นห่วงไปในโต เอาถ้าเราเลี้ยวมองนี้พ้นแสดงว่าเราได้เลย
มองเลย
นี่แหละออกไปทางซ้ายเนี่ยทางขวาเนี่ย
จวงมันไม่อยู่ มันไม่ได้คาบเดียว
ใช่แล้ว
โอ้ยน้ำมันก็จะหมด
คอนโดเนี่ยอุ่นอยู่เดะเดี๋ยวนี้
อืมอืม
ได้ปะเนี่ย
โอเคได้ ตรงเลย ตรงยาวๆนี่โอเค เดินหน้าไปก่อน หน้ายาวๆ หน้ายาวๆไปอีก
สวัสดีค่ะ หนูลองขับเฉยๆซื้อมายังไม่ได้ขับเลย
หน้ายาวๆไปเลยค่ะ โอเค โอเค
คอนโดอยู่เดะนั่นน่ะ
เอาเอาเอาแล้วสิว่าจังไดก่อน
นี่ยังกับป๊า
คอนโดอยู่คอนโดสร้างอยู่นั่น
เอา
ใครทำอะไรสะไว้คะ
หนูจะก็หนูจะกลับมาคืนนี้ไง ทีแรกว่าจะนอน
โอเค
ทีแรกว่าจะนอน
จะไปหรือจะไหนคะ
เธอทำตัวมาขับ
เอาขับมาซ้ำเนี่ย
เอา
โอ้